ฮ้ยดูดีมากๆ ไม่บอกไม่รู้เลยนะว่านี่คือหัวทองคำ1 บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบไซส์ให้ดูกันเลยค่ะว่าไซส์มันแตกต่างกันอย่างไร และเราจะอัปเกรดไซส์ให้มันหน้าตาเป็นยังไงบนเป็นเลสรวยเพิ่มพูนนะคะไซส์ขนาด 3 บาทส่วนด้านล่างเป็นเลสไซส์ขนาด 2 บาทค่ะที่หัวทองคำ1 บาทเท่ากับเลสไซส์ขนาด 2 บาทนะจ๊ะเราทำการตีกล่องทองนะคะ ให้ดูใหญ่มากขึ้น up size big size ให้เป็นขนาดไซส์3 บาทเลยจ้างานแบบนี้นะคะเหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะประหยัดหัวทองคำ1 บาทนะแล้วมาใส่ในงานเลี่ยมแบบหนาๆจุกๆไปเลยไม่ต้องเสียค่าหัวเลททองคำแบบแพงๆแต่ก็ไม่ต้องใหญ่มากด้วยสำหรับดีไซน์งานเลี่ยมนี่หนาจุกมากเลยค่ะแม่ค่ะลูกค้าเลือกเป็นดีไซน์เรียบเกลี้ยงเงายกซุ้มหัวสิงหรูสมใจเลยค่ะความหนาของสันขอบนี่โอ้โหปัก มากๆแต่ลูกค้าก็เลือกที่จะต่อสายทองแบบ 3 บาทแบบตันให้เต็มหน้าเลทเพื่อให้สมชายชาตรีจ้าดูหรูและดูดีจบมากๆใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะ ขอแนะนำค่ะซอขอแนะนำให้อัปเกรดไซส์เลยค่ะ สาย 3 บาทเป็นสายทองแท้เยาวราช 96.5 ตอกตาเยาวราชซื้อขายได้ทั่วประเทศจ้า ตาแม้ 96.5 สั่งทำจากโรงงานทองเยาวราชเลยนะ ส่วนสันและขอบต่างๆ เก็บงานได้อย่างเรียบร้อย โอ้โห พูดเลยว่าสวยไม่ไหวและใจละลายมาก งบสายทองนะคะ สายทองใช้ไปอยู่ที่ 82,000ก็เป็นน้ำหนักทองอยู่ที่ 42.56 จ้ะเหลือเงินทอนกลับไปอีก 4,000 เนาะกรอบก็ใช้เงินอยู่ที่ 269ขนาดนี้ให้เขาเถอะค่ะมากจริงๆหนาขนาดซอจับครั้งแรกยังรู้สึกตกใจเลยหนามากๆแล้วก็ใช้งบประมาณ 90,000 ปลายๆค่ะ สวยไหมถ้าเจอแบบนี้สวยขนาดนี้ก็ต้องยอมจัดค่ะ ถ้าจะจัดให้สุดก็ต้องจัดที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงนะคะยืนหนึ่งได้งานเลี่ยมทองแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับช่างทีมงานในตำนานมืออาชีพปักหมุดมาหาเราคลองหลวงนะจ๊ะ